สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่ชอบกินทุเรียนนะครับวันนี้จะพามาชิมทุเรียนหมอนทองออร์แกนิกโลละ 15,000 ครับทุกคนฟังไม่ผิดนะครับรสชาติมันจะเป็นยังไงฮะแล้วก็จะแตกต่างจากทุเรียนทั่วไปตามท้องตลาดอย่างไรผมเองก็อยากรู้นะครับแล้วก็อยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับกล่องสีแดงนี่แหละครับทุกคนคือทุเรียนหมอนทองออร์แกนิกครับนี่คือยี่ห้อของเขานะครับยี่ห้ออโลฮาจำไว้นะครับวันนี้เนี่ยผมมีทั้งแบบทุเรียนอินทรีย์และทุเรียนออร์แกนิกนะครับและมีเป็นลูกมาด้วยและนี่คือหน้าตาของทุเรียนหมอนทองออร์แกนิกโลละ 15,000 ครับกล่องเขาทำมาสวยมากเป็นกล่องสีแดงนะครับตรงฝาจะมีคำขอบคุณและช่องทางการติดต่อนะครับและทุกคนดูนี่ครับเปิดทิชชู่เปิดกระดาษออกมานี่คือเนื้อทุเรียนหมอนทองออร์แกนิกแกะเนื้อแบบพรีเมียมครับได้มา4ภูใหญ่ๆน้ำหนัก1กิโลกรัมนะครับกล่องนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าราคา
ดูนี่ก่อน ดูการ์ดก่อน Thank you ขอบคุณที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
15,000 บาททุกคนมาดูใกล้ๆนะครับเนื้อเหลืองสวยมากครับและภูเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงราคาสูงขนาดนี้นะครับคือต้องบอกงี้ครับว่าทุเรียนออร์แกนิกเนี่ยเป็นสุดยอดของความหากินยากนะครับเพราะว่าสวนทุเรียนในประเทศไทยที่เขาบอกว่าเป็นออร์แกนิกที่มีใบ cer การันตีว่าเป็นออร์แกนิกแท้เนี่ยมีน้อยมากเพราะว่าการทำสวนออร์แกนิกเงื่อนไขมันค่อนข้างจุกจิกแล้วก็ทำยากนะครับแต่อันนี้เขารับรองว่าออร์แกนิกปลอดภัยจากสารเคมีแบบ
ยิ้มเหมือนเล่นเลย
100% และเป็นทุเรียนที่ถูกดูแลทนุถนอมอย่างดีแบบธรรมชาติตั้งแต่เล็กจนโตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มบ่มเพาะความหวานของมันแบบธรรมชาติจากรากสู่ต้นแล้วก็มาสู่ลูกนะครับจนเป็นทุเรียนออร์แกนิกรสชาติสุดยอดแบบนี้นะครับพอมันสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะตัดแก่จากต้นแบบ
แย่เอากระดาษออก โอ้ยดูเนื้อดิ
90% นะครับเป็นทุเรียนเนื้อหนึ่งที่มีรสชาติดีที่สุดของการเกิดเป็นทุเรียนแล้วนะครับดูภูนี้ครับอันนี้ผมผ่าไว้แล้วนะครับแล้วมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงครับ
ค้างไว้ ดูเนื้อดิทุกคน เนี่ย ดูน้องดิ
เนื้อเนียนมากๆครับทุกคนดูดิครับเนื้อหนาเนื้อเยอะนะครับเม็ดแทบไม่มีเลย
น้องน่ารักมากนี่คือเนื้อน้องนะ
แล้วก็เส้นใยเขาจะละเอียดเนียนมากๆนะครับเดี๋ยวจะบรรยายรสชาติให้ฟังเลยนะครับว่าเป็นยังไงพอกัดเข้าไปนะครับเนื้อสัมผัสเขาจะเบาๆเจอเส้นใยบางๆเนื้อเนียนเบาเหมือนวิปครีมครับรสชาติหวานมันกำลังดีและมันก็จะละลายหายวับไปเลยนะครับและกลิ่นเนี่ยมันก็จะค่อยๆหอมขึ้นมาเป็นกลิ่นทุเรียนที่หอมแบบละมุนละมุนนะครับและไม่ร้อนคอด้วยทุกอย่างมันจะเบาละมุนไปหมดเลยนะครับรสชาติแบบผู้ดีผู้ดีครับเฮ้ยอันนี้ผมว่ามันเกินไปอ่ะทุกคนมันอร่อยเกินจนไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายนะครับต้องลองจริงๆผมกินเทียบกับทุเรียนธรรมดานะครับผมว่าทุเรียนออร์แกนิกเนี่ยรสชาติโหดสุดๆแล้วสมราคา
ละลาย เย็นๆหน่อยนะ อึ้ง
15,000 ส่วนกล่องน้ำเงินนี่นะครับก็เป็นทุเรียนแบบพรีเมียมไม่ป้ายยาเร่งสุกตัดแก่จัดเหมือนกันเป็นเนื้อหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับกล่องนี้ราคา
ทุเรียนพรีเมียม
1,500 บาทรสชาติเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดเช่นเดียวกันกลิ่นและความหวานความมันใกล้เคียงกัน
อ่ะ ค่อยๆละเมียด
แต่เนื้อสัมผัสความละมุนมันต่างกันอย่างแน่นอนต่างจากออร์แกนิกแน่นอนนะครับ
หนักอันนี้ประมาณ 1.5
ส่วนกล่องแบนสีน้ำตาลแบบนี้ก็เก๋ดีนะครับสำหรับสั่งไปเป็นของขวัญอะไรก็ได้นะครับเป็นทุเรียนแบบเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนให้ดูโลโก้ก่อน โลโก้
แต่เป็นเนื้อ3เป็นภูกลางนะครับกล่องนี้ราคา
ปั๊บเดี๋ยวทิชชู่ก่อนเปิดทิชชู่ออกมา
2,350 บาทกล่องนี้เป็นทุเรียนไม่ป้ายยาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ออร์แกนิกนะ
โอ้โห เฮ้ยใครว่าภูเล็กอ่ะ
ไม่เล็กนะ
ยังไม่จบนะครับทุกคนผมสั่งแบบเป็นลูกมาด้วยถ้าใครงบไม่ถึงลองแบบนี้ก่อนก็ได้ลูกนี้เป็นทุเรียนหมอนทองอินทรีย์ไม่ป้ายยานะครับแบบลูกนี้ก็ราคากิโลกรัมละ250 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนครับเป็นทุเรียนที่ผมบอกเลยว่าปอกง่ายมากๆครับเพราะว่ามันแก่จัดจริงๆครับเปลือกบางและพูใหญ่มากดูดิครับสีทองอร่ามเลยนะฮะอันนี้เนี่ยผมไม่ได้แต่งสีนะครับเนื้อมันเป็นแบบนี้มันสวยแบบนี้จริงๆนะครับส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงครับทุเรียนสุกคาต้นแบบนี้กินยังไงก็อร่อยสำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ร้านไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับต้องรีบจองหน่อยนะครับถ้าเกิดใครอยากลองเพราะว่าหมอนทองระยองเนี่ยมันใกล้หมดฤดูแล้วนะครับและแบบออร์แกนิกเนี่ยมันก็ยิ่งเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับใครอยากเปิดประสบการณ์ชิมสุดยอดรสชาติของทุเรียนออร์แกนิกนะครับในปีนี้ต้องรีบสั่งจองเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ